โอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ข้างในกล่องก็โอเคครับผมก็ที่มีมาให้นะครับก็จะเป็น ถุงนะครับใส่ แปรงปัดแล้วก็สายชาร์จนะครับจากนั้นก็เป็น ที่โกนหนวด นี้เปิดเครื่องนะครับอันนี้เป็นที่ตัดนะครับ ดันขึ้นก็ตัดเลยโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตทำให้ดูนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ทำการใช้ตัวนี้นะครับในการตัดหนวด นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองตัดหนวดให้ดูนะครับครับผมผมก็จะใช้ที่โกนหนวดนะครับตัวนี้ตัดหนวดนะครับ เห็นไหมครับหนวดยาวมากนะครับโดยการดันตรงนี้ขึ้นนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัดเลยนะครับจากนั้นเปิดเครื่องนะครับเปิดสวิตช์ ดึงล่างอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็ยังมีเป็นตอเป็นอะไรอยู่นะ โอเคหลังจากตัดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตรงนี้ลงนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับในการเล็มตรงนี้นะครับ เกลี้ยงหลายๆเด้อนะครับตรงนี้ โอเคครับผม เกลี้ยงไหมครับ อันนี้ก็รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ได้ตัดนะ วิธีแกะออกนะครับกดตรงนี้ ปิดเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับใช้ได้ปกติโอเค สำหรับคลิปนี้ก็รีวิว ไว้ให้ดูประมาณนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย